สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint นะครับ เรามาเริ่มวาดกันเลย ภาพแรกนะครับ ผมจะสอนวาดภาพภูเขา เริ่มจากเส้นตรง ใช้ขนาดเล็กสุดนะครับ ไซส์เล็กสุด เป็นสีดำ ลากเส้นตรงนะครับ ลากเส้นตรง เสร็จแล้วคลิกที่เส้นโค้ง ลากให้ความยาวเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วดึงข้างบนขึ้นไป เราก็จะได้ส่วนของภูเขา เสร็จแล้วใช้แว่นขยายขยายดู เติมสีด้วยถังสีเป็นสีเขียวอ่อน เสร็จแล้วใช้สเปรย์นะครับ สีเขียวเข้มพ่น เลือกไซส์ขนาดใหญ่สุดนะครับ ค่อยๆติ๊กนะครับ ติ๊กไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วใช้สีดำติ๊กตรงเส้นขอบเพื่อให้ภูเขาของเรามีมีมิติขึ้นเราก็จะได้ภูเขา ต่อไปนะครับ ภาพต่อไปเป็นภาพของต้นไม้ เราจะใช้เส้นโค้ง ไซส์เล็กสุด แล้วก็เป็นสีดำ ติ๊ก แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง เสร็จแล้ว ติ๊กตรงกลางแล้วดึงลงมานะครับ ดึงลากลงมา มันจะเป็นโคนของต้นไม้ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ติ๊กแล้วก็ดึงลงมา ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วใช้สเปรย์ตรงนี้พ่น เลือกไซส์ใหญ่สุดนะครับ พ่นเป็นสีดำแล้วก็สีเขียวเข้มเป็นใบไม้ แล้วก็สีเขียวอ่อน เสร็จแล้วใช้ การ Copy เลยนะครับ Copy ไปวาง Copy แล้วก็กดที่วาง อ่ะละเราก็เติมเป็นสี เลือดหมูนะครับลำต้นเราสามารถใช้ เส้นสีเลือดหมู เป็นกิ่งไม้มันก็ได้ ทำเป็นกิ่งไม้นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ต้นไม้ ต่อไปอีกรูปรูปหนึ่งนะครับเป็นรูป เป็นรูป แปลงผักแล้วกันนะครับ ติ๊กที่สี่เหลี่ยม เลือกไซส์เล็กสุดสีดำนะครับ แปลงผัก เราทำสองแปลงแล้วกัน เติมสี เลือดหมูนะครับ อ่าแปะ เราจะมาทำแครอทนะครับเลือกเส้นโค้งแล้วก็ไซส์ เส้นที่สองสีดำ ติ๊กลงมานะครับ ทำเหมือนกันอีก ขยายดู ใช้ยางลบลบข้างล่างออกนะครับ ใช้ดินสอขีดตัด เราจะมาทำแครอทนะครับอีกภาพหนึ่ง หัวไชเท้านะครับ ใช้วงกลมตัดออก ทำเหมือนเดิมนะครับ สอง เสร็จแล้วเติมสีแครอทจะใช้สีส้มนะครับ กับสีเขียว ไชเท้าก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน เสร็จแล้วย่อลง เราก็ใช้ select ตัวนี้ มาเติม ตรงในแปลงนะครับ ใช้การ copy เหมือนเดิม รูปนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันใช้การ copy เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้แปลงผักเพิ่มขึ้นมา สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ